สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้เรามีนะฮะรุ่นพรหมประสิทธิ์นะครับนะเพิ่งออกมาจากวัดเมื่อวานนี้นะครับนะผมบอกเลยว่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะบอกเลยงานเด็ดๆทั้งนั้นนะครับนะสำหรับ อี พี นี้นะครับ นะฮะวันนี้ครับนะผมจัดมาให้พี่น้องสองลังนะครับเล่นกันยาวๆเล่นกันมันๆครับรายการไหนเด็ดรายการไหนถูกใจนะครับรีบปิดกันเข้ามาได้นะพี่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับตัดภาพไปคะแล้วก็มาเรียงนะฮะเปิดยี่สิบรายการนะฮะวันนี้ผมขอเปิดยี่สิบรายการนะครับลุ้นละห้าร้อยบาทเหมือนเดิมครับลุ้นละห้าร้อยบาทนะครับรุ่นนี้นะพี่นะเป็นเหรียญโลหะสวยๆเลยครับนะครับผมขอนะฮะ เปิดรุ่นละห้าร้อยแบ่งปันพี่น้องกันนะครับนะราคาเดิมพี่สิบแถมหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับนะผมขอตัดภาพไปตอนที่วางบนอ่าถาดกำมะหยี่ยี่สิบองค์เรียบร้อยแล้วพี่นะตัดไปครับไปเลยนะครับ นี่นะครับนะเปิดออกมานะครับพี่นะมันจะเป็นอย่างนี้ครับนะนี่ครับมีรุ่นหน้าเงินหน้ากากทองคำฮะรุ่นเงินเนื้อคุยพุทธลงยานะครับรุ่นนี้บอกเลยว่าลงยานะครับเด็ดๆเนื้อนวะเด็ดๆกันเลยนะครับนี่ครับพี่ โอ้โหพี่ดูรูปแบบนะครับนะสวยๆกันเลยนะครับนี่ฮะ หนึ่งลังจะมีหนึ่งร้อยองค์นะครับพี่นะผมขออนุญาตนะครับนะผมขออนุญาตเนี่ยเตรียมคะนะครับตัดภาพไปที่คะแล้วก็มาแบ่งปันพี่น้องกันนะครับนะเดี๋ยวผมอนุญาตเรียงยี่สิบองค์กันนะพี่นะโอเคครับ นี่นะครับนะผมขออนุญาตคะนะครับนะพี่นะผมขออนุญาตคะนะครับให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับพี่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ คะเรียบร้อยครับนะใครได้เนื้อเงินไปขอให้โชคดีนะพี่นะขอให้โชคดีนะครับรุ่นละห้าร้อยบาทนะพี่รุ่นละห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกนะครับยี่สิบองค์ยี่สิบรายการนะครับนะเอาไว้บนถาดนะครับนะ ผมขออนุญาตเรียงสักครู่นะพี่นะขอตัดภาพเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้ช้านะครับ นะครับสวัสดีครั้งนึงพี่น้องนะสำหรับ อี พี นี้ครับเหมือนเดิมครับเรามาเปิดยี่สิบรุ่นนะครับนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นภาพของรุ่นนี้ไว้ให้หน้าจอพี่นะครับนี่ครับลองเลือกชมดูพี่นะครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นนะฮะเหรียญทรงไข่รุ่นพรหมประสิทธิ์นะครับนะมีรายการรุ่นมากมายครับหนึ่งพิธีเดียวกับอ่ารุ่นที่ผ่านมาพี่นะฮะของปู่มหาศิลานะครับนะและอีก สิบห้า สิบหก เกจิคณาจารย์นะฮะชื่อดังนะฮะ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับอีกหนึ่งรุ่นเลยครับทีเด็ดนะครับที่พระอาจารย์ต้อมและหลวงปู่สุริยันนะฮะเข้าร่วมพิธีเสกนะฮะนะร่วมเสกด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนครับอีกหนึ่งรุ่นนะพี่นะเหรียญพรหมประสิทธิ์นะฮะ วัดจัดสร้างเหมือนเดิมนะพี่นะวัดจัดสร้างเหมือนเดิมนะครับนะบอกเลยว่านะฮะทุกอย่างนะครับนะร่วมนะฮะ บูรณะวัดทั้งนั้นพี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดรายการที่หนึ่งกันเลยพี่นะฮะ มาเปิดรายการที่หนึ่งครับนะย้ำว่าลุ้นละห้าร้อยบาทนะพี่นะ ลุ้นละห้าร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญที่สวยเลยนะครับลุ้นเย็นหน้าทองคำนะครับพี่รุ่นนี้ฮะ เดี๋ยวมาเปิดรายการที่หนึ่งครับพี่นะฮะเปิดรายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที่หนึ่งครับมาแกะพี่เปิดออกมาครับ โอ้โห รายการที่หนึ่งเป็นเนื้ออะไรนะพี่นะ รายการที่หนึ่งครับเป็นเนื้อมหาชนวนหรือเปล่าพี่ เปิดออกมาครับโอ้โหรุ่นนี้ดีครับมีรายการบอกเลยนะฮะ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับโอ้โหด้านหลังเหมือนยันเหนือดวงนะพี่นะคล้ายๆเลยนะ <coughs> เนี่ย นี่ฮะ รวย รวยดวงนะฮะเขียนว่าอะไรเอ่ยนะฮะ ตรงนี้มีรวยดวงนะครับ นี่ฮะ รวยหนุนดวงนะครับเลขคนเบอร์สองสามหกเจ็ดครับรายการที่พี่นะผมขอสี่ร้อยบาท นะครับรายการที่ผมขอสี่ร้อยบาทโอ้โหสวยๆนะพี่เหรียญนะคะชนวนพี่รายการนี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่หนึ่งครับ เหรียญมหาชนวนพี่ต่อมารายการที่สองครับมาแกะออกมาครับรุ่นนี้ดีนะพี่นะมีมีชื่อรายการบอกเลยนะครับชื่อรายการบอกตรงข้างหน้าเลย มาครับรายลุยกันต่อรายการที่สองครับ <coughs> รายการที่สองเปิดออกมาครับพี่โอ้โห สวยๆอีกแล้วนะพี่จ๋าสวยๆอีกแล้วนะครับนะ <coughs> รายการนี้พี่นะฮะเป็นเนื้อทองระฆังโบราณพี่เป็นเนื้อทองระฆังโบราณเลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปดหกโอ้โหพี่ รวยหนุนดวงเศรษฐีโอ้โห เพาะเลยนะเพาะไพเราะเลยครับนะเงาสะท้อนหน่อยพี่นะสะท้อนอ่าซองหน่อยพี่นะอยากแกะให้พี่แต่เราเอาเปิดเป็นซีนเดิมมาก่อนนะแล้วกันนะพี่นะ นี่ฮะรายการนี้นะพี่แบ่งปันพี่น้องกันไปครับในราคาเดิมครับห้าร้อยบาท นะครับลงยาขาวห้าร้อยบาทครับแบ่งปันพี่น้องกันเหมือนเดิมครับนะฮะห้าร้อยบาทครับรายการนี้ตอกโซลาชัดเจนครับตอกจีรานะครับนี่ฮะตอกโซลานะครับรายการที่สองห้าร้อยบาทครับ <coughs> มาต่อรายการที่สามครับองค์ที่สามมาเลย รุ่นนี้ครับมีติดรายการบอกเรียบร้อยนะพี่นะนี่รายการที่สามนะครับนะรายการที่สามเปิดออกมาพี่มาดูกันช้าๆครับ โอ้โหเนื้อลุงๆออกมาแล้ว เนื้อลุงๆออกมาแล้วปุ๊บโอ้โห อย่างก็ไทยเทนะฮะรายการนี้ครับลุ้นทองแดงครับนะเนื้อทองแดงลุ้นงานหน้ากากนี่โอ้โห โอ้โหผิวสวยจริง โอ้โหรายการนี้ผิวสวยจริงนะพี่นะผิวออกฟ้าฟ้าลุ้งๆเลยพี่รายการนี้เอาไปพี่นะครับเลขคนเบอร์หนึ่งแปดเก้าหนึ่งพี่รายการนี้เอาไปสี่ร้อยบาทรายการที่สามเอาไปสี่ร้อยบาทพี่นะครับนะฮะมาลุยกันต่อครับรายการที่ สี่ครับ รายการที่สี่นะครับเปิดมาพร้อมๆกันพี่นะเปิดมาพร้อมกันนะพี่จ๋านะ รายการนี้เปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้ครับเป็นเนื้อทองระฆังโบราณลงยาพี่เลขคนเบอร์สองหนึ่ง แปดไอ้สองหนึ่งห้าแปดพี่โอ้โห โอ้โหลงยา ลงยากากเพชรด้วยหรือเปล่าพี่ น่านะใช่นะลงยาโรยกากเพชรด้วยพี่นะ นี่ฮะ โอ้โห เป็นชมพูแบบมีกากเพชรนะครับรายการนี้พี่นะรับไปพี่นะฮะห้าร้อยบาทนะครับลงยาชมพูพี่นะครับนะมาลุยกันต่อครับรายการที่ห้าพี่นะลงยาชมพูห้าร้อยบาทเหมือนเดิมพี่ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับ มาแปะกันต่อครับรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าครับมาเปิดพร้อมๆกันนะ รายการที่ห้านะครับเปิดออกมาเป็นลงยาส้มพี่ เป็นเนื้อทองระฆังลงยาส้มหมายเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งสี่หกครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งสี่หกครับโอ้โห สุดจัดนะฮะ รุ่นนี้จะสร้างเพียงแค่ร้อยสี่สิบลังเท่านี้นะ หนึ่งหมื่นสี่พันเหรียญเท่านั้นนะครับพี่นะฮะ ถือว่าน้อยมากเลยนะครับถือว่าน้อยมากเลยครับลงยาส้มพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันพี่นะห้าร้อยบาทเหมือนกันพี่นะครับ มาลุยกันต่อครับรายการต่อไปพี่รายการที่หกครับ รายการที่หกมาเปิดพร้อมๆกันพี่ รายการที่หกเปิดมาพร้อมกันพี่เปิดออกมาปุ๊บโอ้โห สุดจัดพี่นะฮะแต่ละรายการสุดจัดครับนะเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งโอ้โหพี่ พี่ดูผิวนะครับน้ำเหมือนเหนือดวงรุ่นแรกๆเลยครับเหมือนเหนือดวงรุ่นแรกเลยผิวนี้นะครับชัดเจนเลยนะครับลงยาเฮ้ย ใช่ไหมพี่ ลงยาเรืองแสงไหม ถ้าเรืองแสงผมขอหกร้อยนะครับ ถ้าเรืองแสงผมขอหกร้อยนะพี่นะผมขออนุญาตปิดไฟแป๊บนึงนะพี่นะ เฮ้ยมันต้องเปิดไฟก่อนไหมพี่แป๊บนึงนะ นี่ฮะ เรืองแสงไหมพี่ บางคนเรืองแสงนะพี่นะหรือไฟผมยังไม่ได้ความมืดยังไม่ได้เลยรู้นี่นะ นะฮะผมว่าน่าจะเรืองแสงนะพี่นะฮะรายการนี้ผมว่าน่าจะเรืองแสงนะครับแต่แค่ไฟผมไม่ได้นะครับไฟยังไม่ได้นะครับนะผมขออนุญาตเปิดให้ดูแป๊บนึงนะฮะ นี่พี่นะตัวอย่างใช่ไหมฮะ นี่ฮะ จะเรืองแสงนะพี่นะจะมีบางรายการที่เรืองแสงนะครับนะรายการนี้ผมขอคิดแค่ห้าร้อยบาทก่อนแล้วกันรายการนี้ผมขอคิดห้าบาทก่อนแล้วกันนะครับเจอเรืองแสงจริงเดี๋ยว แบ่งไปพี่น้องกันนะรายการนี้อาจจะไม่ใช่นะครับมาลุยกันต่อครับนี่ฮะ เรืองแสงด้วยนะพี่นะผมว่าสวยมากเลยนะครับนะรายการ นะฮะไม่เป็นไรผมขอเปิดห้าร้อยก่อนแล้วกันถ้าเรืองแสงหกร้อยนะพี่นะครับมาลุยกันต่อครับรายการถัดไปพี่รายการถัดไปรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดออกมาพี่ รายการที่เจ็ดนะครับ เปิดเปิดออกมาครับรายการที่เจ็ดเป็นเนื้อมหาชนวนหรือเปล่าพี่ รายการที่เจ็ดครับเป็นเนื้อนวะโอ้โห นวะมาแล้วนะพี่จ๋านวะมาแล้วนะครับนะรายการนวะโอ้โหพี่สวยมาก พี่ดูหน้านะครับพี่ดูแววตาพระกรมนะครับพี่ดูนะความคมของเหรียญนะพี่นะเป็นนวะโลหะนะครับหมายเลขโค้ดเบอร์แปดสองศูนย์นะครับตอกนอชัดเจนตอกโสธราชัดเจนครับเป็นนวะโลหะนะครับเลขโค้ดเบอร์แปดสองศูนย์นะครับรายการนี้เอาไปที่ราคานะครับนะผมขอราคาเดิมๆเลยนะครับขอเจ็ดร้อยบาทพี่ นะครับนวะนะครับนะขอเจ็ดร้อยบาทพี่สวยมากนะครับรายการที่เจ็ดครับ <coughs> ต่อมารายการที่แปดครับพี่ <coughs> รายการที่แปดครับมาแกะต่อพี่ รายการที่แปดครับเปิดออกมาครับปุ๊บโอ้โห นี่ฮะรายการนี้ครับ นะฮะ เนื้อมหาชนวนครับเลขค้นเบอร์สามสองนะพี่ นะฮะเลขค้นเบอร์สามสองนะครับนะ อืมเรืองแสงไหมเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะพี่นะ เรืองแสงหรือเปล่านะครับจะสีเหมือนเรืองแสงเลยพี่ นะครับสีเหมือนเรืองแสงเลยนะครับนะผมขออนุญาตเปิดอีกรอบนะพี่ขอเปิดขออนุญาตปิดไฟสักรอบนะฮะ นะฮะ เรืองไหมพี่เรืองไหมพี่รายการนี้ โอ้โห ชัดเจนครับลาเชนชอบนะฮะรายการนี้ชัดเจนลาเชนชอบนะครับนี่ฮะโอ้โหพี่ดู นะครับพี่ดูความสวยของรุ่นอ่ามีเอกลักษณ์จริงๆครับของรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะ สวยอย่างนี้ครับ สวยไม่เบา นะครับรายการนี้นะครับ นะครับสะท้อนแสงผมขอเจ็ดร้อยแล้วกันพี่ นะครับสะท้อนแสงพิเศษขอเจ็ดร้อยแล้วกันนะพี่นะพระยุคใหม่ต้องมีพี่นะฮะพระยุคใหม่ต้องมีครับรายการนี้ผมขอเจ็ดร้อยบาทนะฮะรายการนี้ผมขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ นะครับน่าจะสร้างน้อยเลยพี่นะรายการที่เจ็ดร้อยบาทครับรายการที่แปดพี่มาดูได้ครับเรืองแสงนะฮะ มาลุยกันต่อครับรายการที่เก้าครับโอ้โหรุ่นนี้ชักมันนะพี่นะรุ่นนี้ชักมันซะแล้วนะผมบอกเลยว่าลงยาเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับลงยาเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับนะมาลุยกันต่อครับรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้ามาเปิดพร้อมๆกันพี่นะครับรายการที่เก้ามาเปิดพร้อมๆกัน รายการที่เก้าแกะออกมาพี่โอ้โห องค์นี้ห้าร้อยบาทพี่นะครับลงยาขาวนะครับเลขคนเบอร์ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทพี่ลงยาขาวบริสุทธิ์นะฮะ นี่ฮะ มาลุยกันต่อครับรายการที่สิบครับ โอ้โหพี่เรืองแสงออกไปก็ท่วมมันนะ ผมว่าสวยจริงๆครับนะเรืองแสงสวยจริงนะครับเรืองแสงเจ็ดร้อยบาทพี่ มาเปิดกันต่อลุยกันต่อครับเป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะครับเป็นงานหน้ากากหน้าก็มาพี่ นะฮะหน้ากากหน้าก็มานะฮะนี่ฮะเนื้อทองทิพย์ปิดไฟเลขคนเบอร์สองเก้า สองเก้าสี่เก้าพี่โอ้ นะครับนะโอ้โหเป็นหน้ากากก็มาพี่นะครับเนื้อทองแดงผิวนะฮะ นี่ฮะเป็นงานหน้ากากชุบหน้านะพี่นะ นี่ฮะโอ้โห สวยๆเลยครับนะสวยๆเลยครับรายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทพี่นะงานหน้ากากนะฮะ <coughs> มาลุยกันต่อครับรายการจะไปพี่รายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาพี่ รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาครับโอ้โหมาเลยครับเป็นเนื้ออัลปาก้าเลยครับเป็นเนื้ออัลปาก้าหรือเปล่าอัลปาก้าหรือเนื้อเงินพี่เปิดมาปุ๊บโอ้โห อัลปาก้าลงยาพี่นึกว่าเนื้อเงินโอ้โหได้เสียวนะครับเลข code number พี่ เลข code number หกหกแปดพี่เลข code number หกหกแปดนะอัลปาก้าลงยาเขียวเหนียวซับครับนี่ฮะบอกเลยสวยๆเลยนะครับรายการนี้นะครับผมอัลปาก้าผมขอห้าร้อยบาทเหมือนกันนะลาวก้าผมขอห้าร้อยบาทเหมือนกันนะลองเลือกดูครับชอบรายการไหนสีไหนครับเลือกดูครับอัลปาก้ากับ ทิปราคาอะไรกันพี่ดูที่เราชอบนะฮะมาดูต่อครับรายการที่สองเปิดมาครับรายการที่ที่สองเปิดออกมา รายการที่สองเปิดมาครับเป็นเนื้อทองระฆังลงยาฟ้าพี่โอ้โห เลขคนเบอร์เจ็ดสองเจ็ดครับเลขหามเงินหามทองพี่นะฮะเลขคนเบอร์เจ็ดสองเจ็ดครับรายการนี้โอ้โห ท่วมๆไปพี่นะครับท่วมๆกันไปพี่ห้าร้อยบาทนะครับมาลุยกันต่อครับรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเปิดมาพี่ <coughs> รายการที่สิบสามเปิดมาครับ ปุ๊บโอ้โห มาอีกแล้วพี่นะฮะลงยาชมพูนะพี่นะ ลงยาชมพูนะพี่จ๋านี่ฮะ เลข code number นะ แปดสองโอ้ เลขคนเบอร์แปดสองพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทครับนะมาลุยกันต่อครับรายการต่อไปพี่นะฮะรายการต่อไปครับรายการที่ สิบสี่โอ้โหรุ่นนี้ลงยาเด็ดๆใช่ไหมนะ <coughs> ลงยาเด็ดใช่ไหมครับบอกเลยครับรุ่นห้าร้อยกันก็ท่วมพี่ลงยาเยอะขนาดนี้โอ้โหมาแล้วพี่เนื้ออะไรเอ่ย โอ้โหนวะมาอีกแล้วพี่ เนื้อนวะมาอีกแล้วนะพี่จ๋า นี่ครับเนื้อนวะมาอีกครับเลขโค้ดเบอร์ เฮ้ย สี่หรือแปดนะพี่ สี่หรือแปดนะพี่ สี่หรือแปดผมไม่แน่ใจพี่ไม่เป็นไร วัดใจไปพี่นะฮะเลขตัวเดียวหลักเดียวครับนะเลขธรรมดาเจ็ดร้อย เลขนี้ผมก็คิดแค่เจ็ดร้อยอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปส่องดูแล้วกันนะครับมาเลยกันต่อครับรายการต่อไปพี่รายการที่สิบสองครับ รายการที่สองนะครับ เปิดออกมาพี่ รายการที่สองเปิดมาครับ โอ้โหหน้ากากเงินมาแล้วพี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งลุ้นหน้ากากเงินพี่นะเลขคนเบอร์สองห้าศูนย์หนึ่งครับเลขคนเบอร์สองห้าศูนย์หนึ่งครับโอ้โห โอ้โหผิวลุ้งลุ้งหน้ากากเงินพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้สวยจริงครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบสองครับนะฮะ รายการที่สิบห้าพี่โทษทีนะขอรับนะพี่นะนี่ครับรายการนี้ขออีกรอบนึงครับนะฮะอันนี้สิบสามสิบสี่สิบห้านะครับพี่นะต่อมาครับรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกครับมาแกะต่อ รายการที่สิบหกมาแกะต่อครับ โอ้โหเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับ เป็นเนื้อทองแดงเป็นลุ้งรุ่นหน้ากากครับนะ เลขโค้ดเบอร์เก้าหกหนึ่งพี่โอ้โห ลงยาฟ้าโอ้โหเนื้อเหมือนเหนือดวงรุ่นหนึ่งเลยพี่นะเหมือนเหนือดวงรุ่นหนึ่งเลยผิวนะผมชอบมากเลยผิวนี้ นะครับรายการนี้เอาไปพี่ห้าร้อยบาทมาลุยกันต่อครับรายการต่อไปพี่รายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดมาพี่ โอ้โหปิดมาแน่นครับรายการที่เจ็ดเปิดมาโอ้โห ยังงามนะครับยังงามเลยเนื้ออะไรเอ่ยนะครับ โอ้โหเนื้อทองแดงผิวลุ้งพี่นะเลขคนเบอร์สี่เจ็ดศูนย์ครับเลขคนเบอร์สี่เจ็ดศูนย์ลงยาเหลืองพี่ห้าร้อยบาทพี่ รายการที่สิบเจ็ดห้าร้อยบาท มาลุยกันต่อครับรายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดครับมาแกะกันต่อครับ ไวๆเลยนะพี่นะไวๆเลยนะครับรายการที่แปดมาเปิดกันครับ รายการที่แปดเปิดมาครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งพี่นะฮะหน้ากากฟ้าไอ้ลงยาฟ้าพี่เลขคนเบอร์เก้าห้าเก้าพี่ เลขคนเบอร์ใช่ไหมเก้าห้าสี่ฮะ รายการนี้พี่ห้าร้อยบาทครับรายการที่แปดนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าเปิดมาพี่ รายการที่สิบเก้าเปิดออกมาพี่โอ้โห ลงยาฟ้าพี่นะครับลงยาฟ้าครับเนื้อทองคลังเลขค้นเบอร์หก ห้าเจ็ดครับโอ้โหรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะมาลุยกันต่อครับรายการสุดท้ายท้ายสุดของวัน อี พี นี้นะครับรายการท้ายท้ายสุดของ อี พี นี้ครับนะเรามีสองลังพี่นะฮะลุยกันในยาวชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนปิดได้นะครับลุ้นละห้าร้อยครับสิบลุ้นส่งอ่าสิบสิบลุ้นแถมหนึ่งนะฮะสิบลุ้นแถมหนึ่งครับในรายการที่ยี่สิบนะผมขออนุญาตแกะซีลให้พี่น้องได้รับชมความสวยกันอย่างเต็มที่ รายการที่ยี่สิบนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับนะไม่เป็นไรมาผมเปิดให้พี่น้องได้ชมความสวยกันเต็มที่เลย นะครับนี่ฮะ อ่าพี่น้องดูนะครับ นี่ฮะเห็นไหมถ้าไม่ถ้าเราไม่ใส่ออกจากถุงนะพี่จะเห็นความสวยเลยนะครับมันทะลุซีลนะฮะโอ้โหพี่ดูนะครับ ผิวรุ่นนี้นะครับทองแดงทุกองค์เลยจะเป็นประมาณนี้หมดเลยเลขค้นเบอร์หนึ่งหกสามเก้า นะฮะ ยันนะพี่นะรวยหนุนดวงเศรษฐีนะพี่ นี่ฮะ สวนส่งนี่ฮะนี่สวนส่งหลวงปู่นะฮะนี่ โอ้โหพี่ดูความสวยนะครับ สวยจริงนะพี่รุ่นนี้สวยจริงนะครับรายการนี้พี่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้โอ้โห พี่ดูความสวย สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆนะครับอ่า แต่สำหรับ อี พี นี้ครับชอบถูกใจรายการไหนครับมีมาให้ยี่สิบรายการนะครับใครไวใครได้นะพี่น้องนะใครไวใครได้นะครับเข้าใจรายการไหนปิดเข้ามาได้เลยนะครับจัดส่งฟรีวันนี้นะครับก่อนบ่ายสามนะครับรีบจัดรีบทักมาได้เลยนะครับในวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะขอบคุณมากๆครับ